โตโยต้าวีโก้เเชมป์ ตอนเดียวผ่อน หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาจัดโปรฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพเลยสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้การ์ดพามาดู โตโยต้าวีโก้เเชมป์ ตอนเดียวแบบจัดทรงไม่ใส่คอกกันบ้าง แต่ใครที่อยากใส่คอกใส่ให้ได้ค่ะ ก็คันนี้เป็นตัวโฉมแชมป์นะคะ รถเดิมเลยก็เป็นโฉมเดิมที่ไม่ใช่กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็ไฟหน้าเดิมเหลืองๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขัดให้นะคะ เป็นรถเดิมรุ่นปี สองพันสิบสี่ พศ ห้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ รถเป็นแบบยางใหม่นะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปนี่ก็คุ้มในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่ อยากได้ล้อเดิมนะคะ ก็เปลี่ยนให้ได้นะคะ แน่นอนนะคะ รถตอนเดียวไม่มีแคปให้เปิดนะคะ <laughs> ก็ใครที่อยากได้ข้อเพิ่มเติมก็สามารถจัดให้ได้ ล้อหลังจะเป็นล้อบรรทุกนะคะ ลูกค้าขอบ สิบสี่ สวยๆเลย ด้านหลัง เนื่องด้วยรถตอนเดียวมันเป็นรถที่มีการใช้งานมาอยู่แล้ว แต่ก็ liner ด้านหลังการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพใหม่ๆ ไม่มีการใช้งานมาก่อนหน้าเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าไฟไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงาน ไปดูกันต่อในส่วนของภายในค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในคันนี้จะเป็นคอนโซลสีดำเทานะคะ ก็ตามภาพเลย ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power สีก้าน แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะคะ อาร์ ยู เอส บี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็แอร์ปรับ control ได้นะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะคะ ใครที่ได้ไปคุ้มมากนะคะ หกพันแปดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องคันนี้นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ ก่อนส่งมอบด้วยเนื่องด้วยคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ รายละเอียดความสะอาด แล้วก็พวกของเหลวอาจจะยังไม่เรียบร้อย เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่มีการจองนะคะ ก่อนส่งมอบมีตรวจเช็คให้กว่า สี่สิบ รายการทั้งของเหลว ฟิล์มยางนะคะ แล้วก็การใช้งานของตัวรถสำหรับใครที่สนใจนะคะ ย้ำอีกครั้ง Toyota วีโก้เแชมป์ สองจุดห้า รุ่นปี สองพันสิบสี่ พศ ห้าสิบเจ็ด ราคาเงินสด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ราคานี้ใส่แม็กจะส่งให้เรียบร้อย ใครที่อยากผ่อนนะคะ หกพันแปดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาออกได้ทุกอาชีพ เอกสารง่ายๆ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการเช็คเครดิตนะคะ ตอนนี้ก็ทำสัญญาได้ทั่วไทยนะคะ อย่างที่แจ้งในทุกคลิป แต่ในเรื่องของเอกสารการเช็คเครดิต ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะ เบอร์นี้สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ใครที่อยากดูรุ่นไหนนะคะ อย่างที่แจ้ง คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้หรือโทรสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ